สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาก พามาชมตู้ลำโพงนะครับ อันนี้ครับตู้ที่ผมทำไปแล้ว อันนี้มีคนเข้าไปดูนะครับ10,000 วิว อันนี้เป็น ตู้เจบินนะครับ2 นิ้ว นี่ตู้เปล่านะครับ ไม่ได้มีดอก อันนี้ตู้เจบิน อันนี้ไทยประดิษฐ์นะครับ นี่ตู้ BV อันนี้ตู้ W นะครับ อันนี้ PS 2 ใบ อันนี้ฮอน ทำฮอน พามารีวิวนะครับ อันนี้ตัวเปิดมัน อันนี้ไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้เป็นแผ่นดินไหวครับ4 ใบข้างล่าง ก็จะประมาณนี้นะครับ ตู้ลำโพง ส่วนนี้รถไถน้อย อันนี้ก็หน้ายาว อันนี้นะครับจะเป็น ตู้โทโบคู่นะครับ ดอก2 นิ้วนะครับ อันนี้ลำโพง ก็ไม่มีอะไรมาก ถ่ายให้ชม ใครสนใจ ทักเฟซมาได้นะครับ100 200นะครับ อันนี้จะเป็นดอก2 นิ้วครึ่งนะครับ ดอก3 นิ้วนะครับ พวกนี้ ส่วนนี้เป็นดอก2 นิ้วครับ ตู้แผ่นดินไหว ดอก2 นิ้วก็จะเท่านี้นะครับ เท่าดอก PS อันนี้มีเสียงแหลมนะครับ ดอก PS มี2 ใบ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ